ลำไยไหทองคำพี่เดชาเนี่ยก็อยากจะให้ความรู้นะครับการวิพากษ์วิจารณ์พวกนักร้องนักแสดงเรื่องชู้สาวอะไรต่างๆเนี่ยพี่น้องประชาชนต้องระวัง
เมาฉ่ำยำบันเทิง
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพครับช่วงนี้มันมีคดีดาราดังเอ้ไม่ใช่ดารานะฮะนักร้องชื่อดังลำไยไหทองคำ ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแฟนนะครับแล้วก็มีคนไปวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีมือที่สามที่สี่หรือไม่อย่างไรนะครับ พี่เดชานะครับในฐานะเป็นนักกฎหมายก็อยากจะให้ความรู้นะครับการวิพากษ์วิจารณ์พวกนักร้องนักแสดงเรื่อง ชู้สาวอะไรต่างๆเนี่ยพี่น้องประชาชนต้องระวังเพราะเมื่อเร็วๆนี้ก็มีคนไปวิจารณ์ พวกดารานักร้องมีโลกสองใบสามใบมีเมียน้อยนอกใจเมียอะไรต่างก็ถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกันเยอะแยะ คนที่ต้องรับผิดก็คือคนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องส่วนตัวเขา นะเรื่องนอกใจผัวใจเมียอะไรต่างเนี่ยพวกนี้ต้องระวัง ก็ฝากนะครับว่านะข้อกฎหมายเนี่ยถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนเนี่ย ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสามสิบ นะเขียนไว้ชัดชัดเจนนะครับ ห้ามไม่ให้พิสูจน์ถ้าข้อความที่หมิ่นประมาทเป็นเรื่องส่วนตัวและการพิสูจน์จะไม่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ในมาตราสามร้อยสามสิบ ดังนั้นก็ขอฝากไปยังพี่น้องสื่อมวลชนสำนักข่าวต่างๆโดยเฉพาะสำนักข่าวที่เกี่ยวกับเรื่องบันเทิงเริงรมย์ทั้งหลาย การนำเรื่องส่วนตัวเรื่องชู้สาวของ เนี่ยนักร้องชื่อดังเนี่ยลำไยไหทองคำอะไรเนี่ยนะฮะไปวิพากษ์วิจารณ์ก็ระวังจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดี ทั้งทางแพ่งและทางอาญาได้ทางอาญาก็คือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา มาตราสามร้อยยี่สิบแปด จำคุกไม่เกินสองปีแล้วก็มีโทษปรับ นะครับนะฮะไม่เกิน สองแสน บาทนะครับโทษหนักนะครับนะเป็นการหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาในขณะเดียวกันทางแพ่งก็ถือว่าเป็นการกระทำละเมิด ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงเกียรติยศทางทำมาหาได้เพราะเขาเป็นนักร้องชื่อดังดังนั้นการวิพากษ์วิจารณ์ต้องระมัดระวัง นะความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือดารานักร้องเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวของคนสองคนซึ่งเราเป็นบุคคลภายนอกเนี่ยเราไม่รู้เพราะฉะนั้นการไปเผือกเรื่องชาวบ้านระวัง จะได้รับหมายศาล ทั้งทางแพ่งและทางอาญาด้วยความปรารถนาดีจากพี่เดทนายคลายทุกข์จุกรูจุกรู
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ